ทุกวันนี้ใครๆก็สนใจธุรกิจออนไลน์ คุณตุ่นจึงอยากแนะนำ DNW Platform ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เพศไหน อายุเท่าไหร่ แค่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวก็สามารถทำได้แล้วค่ะ ง่ายๆ เพียง 3 ขั้นตอนนะคะ 1. ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน DNW Platform 2. อัปเกรดเพื่อเป็นเจ้าของธุรกิจ 3. เรียนรู้วิธีการขยายแอปโดยการแชร์ลิงก์ Affiliate ให้กับผู้ที่สนใจ เมื่อมีผู้สั่งซื้อสินค้าเข้ามา ระบบจะจัดการแทนเราเลย เหมาะกับยุคใหม่มากๆ แพลตฟอร์มทำงานให้เราตลอด 24 ชั่วโมงเลย ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คสินค้า ไม่ต้องจัดส่งสินค้าเอง DNW Platform จะจัดการแทนเราหมดเลย เรียกว่าสะดวก สบาย ทันสมัย ถึงมือลูกค้าแน่นอนค่ะ มาร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์บนแพลตฟอร์มอัจฉริยะด้วยกันนะคะ ครบจบในแอปเดียว สนใจกดติดตามคุณตุ่นได้เลยค่ะ